ตัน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 
แตนแตนแตน
ตันตันตั น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อุ้ยใครมาแล้วเนี่ย
ไม่รู้ค่ะ อันนี้ไม่ใช่ฮักแพง
อันนี้เป็นอะไรฮักแหง
ฮักใจ
ฮักใจเป็นไงบ้าง พูดได้เยอะไหม
พูดไม่เยอะค่ะ เพราะว่าเจ็บคอ
เจ็บคออยู่ เอาดีๆ ยังเจ็บอยู่
แล้วค่ะ เจ็บค่ะ
วันนี้ไหวปะ
ไหวค่ะ ต้องไหว
อ๋อ วันนี้มีโชว์
เพราะว่าวันนี้เป็นวันไลฟ์สดวันสุดท้ายแล้ว
อ๋อไลฟ์สดวันสุดท้ายแล้ว
แล้วก็ชุดพี่ๆก็พร้อมนะคะ
เหรอเรานั่งคุยกันตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่มันมืด เอาพี่มาเอาพี่มา มืดมืดมืด
พี่ว่าหนูอยากของมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเข่าแป๊บนึง นี่นะฮะ หลายๆคนก็ถามหาแล้วนะครับว่าฮักแพงเป็นยังไงบ้าง
อันนี้พี่ออสเอาโทรศัพท์ใครถ่ายคลิปคะ
โทรศัพท์ใครเนี่ย
โทรศัพท์ใครอ่ะ
เอ้า มันไม่ใช่ของพี่เหรอ แล้วของพี่อยู่ไหน เอ้า ของพี่อยู่นี่
นี่มัน นี่มันของบ้านฮาซินี่
เหรอ
โอ
พี่ไม่รู้พี่เห็นไหมอยู่ต้องพี่เข้าใจว่าโทรศัพท์พี่
้ แต่ว่าถ้ากล่องสวยก็คอมเมนต์ได้นะคะ
พร้อมเนาะวันนี้
พร้อม
พร้อมมากด้วย
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อม เอ้าเขาจะพูดว่ามีมีองค์ปู่องค์ย่าอยู่ที่งาน
อะไรนะ
องค์ปู่องค์ย่า
อ่าใช่
อยู่ไหนคะ
ที่วัด
ไกลไหมคะ
ก็ในวัดเนี่ยเห็นสาราบทอะ
เนี่ย
ตัน
สวัสดีครับ
อายะ <laughs> นี่ครับ
ว่ายังไงครับ
พ่อแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกวันนี้ขึ้นโชว์แรกใช่ไหม
ใช่ค่ะพ่อแต่ว่าเสียงยังแหบๆอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ต้องทำเพราะว่า
อืม
เอ่อกลัวเสียโอกาสพ่อโจด้วย แล้วก็เป็นเป็นวันไลฟ์สดวันสุดท้ายค่ะ
แล้วพี่ถือให้ อืม อืม
อ๋อ
เป็นวันเปิด
ทำไงแล้ววอร์มเสียงยังลูกขึ้นกี่โมงประมาณกี่โมงวันนี้
ต้องเดี๋ยวดูสคริปต์ให้อีกทีหนึ่ง
ต้องดูสคริปต์ก่อนค่ะ
มันเปิด มันเป็น
มีอ่าเป็นเพลงร้องรวมกับพี่ปอมแปมแล้วก็โซเฟียด้วยค่ะ เพลงหนึ่ง
อ๋อแต่ว่ามีเพลงเอ่อโชว์เดี่ยวเพลงหนึ่งถูกไหม
ใช่ค่ะ
อืม
วอร์มเสียงเด้อวอร์มเสียงก่อน
อ่าพอดีหมองดหนูใช้เสียงค่ะ เมื่อวานนี้หนูไม่ได้ว่าไม่ได้พูดทั้งวันเลย
อ๋อ
เก็บแรงมาไว้วันนี้วันเดียวค่ะ
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างมันไม่ได้พูดทั้งวันเป็นไงบ้าง
ก็ใช้ภาษาใบ้ค่ะ
วันนี้ วันนี้เป็นวันเปิดตัว เปิดตัวสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ
อ๋อนี่ใช่ไหม
ก็ ใช่ก็เลยมี
จัดจัดเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูในกลุ่มตอนประมาณสักน่าจะประมาณสักกี่โมงพี่ออสพอดีผมมีประชุมเสร็จน่าจะแบบ
อืม เดี๋ยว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 ผมดูสคริปต์แล้วผมบอก น่าน่าจะหลังบอสโจอ่ะ
อ่า โอเค อ๋อหลังวัดโจใช่ไหมโอ้สี่ทุ่มกว่าโอเคได้
ใช่ครับสี่ทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มอ่ะ
ห้าทุ่ม
โอเค
เนาะ
สี่ห้าทุ่มนะ
นี่
จัดไปแล้วเป็นไงบ้างคุณหมอว่าไงว่าอาการเป็นยังไงอะลูก
หนูเป็นไซนัสอักเสบค่ะ แล้วก็หวัดลงคอ ก็เลยได้ยาไซนัสมากิน
แล้ว ให้ยามากินไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็ฉีดไปเข็มหนึ่งแล้วก็เอ่อให้ชุดล้างจมูกมาค่ะ
โหจัดใหญ่เลยคุณหมอต้องกินวิตามินซีด้วยเด้อ
อืม
โอเคค่ะ
อ่ามันจะได้ช่วยแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆกินพวกอะไรที่มีวิตามินซีเปรี้ยวๆอ่ะมะขามป้อมเนี่ย
อืม อืม อืม
ล่าสุด
รู้จักมะขามป้อมใช่ไหม
รู้จักไหมมะขามป้อม
ไม่ค่ะ
มะไอที่ลูกกลมๆอ่ะ
ฮะจริงเหรอ
คือกลมๆบักคามันเป็นยาวๆเลยบักค่ะ
ไอ้ลูกที่มันกลมๆที่เป็น
<laughs> มะขามป้อม
อ่าที่มันกลมๆ
มะขามป้อมมะขามป้อม
ป้อมมะขามป้อม
อ๋อที่เป็นลูกสีเขียว
เออเขียวลูกกลมๆอ่ะ
กลมๆอ่าที่มันจะแบบหวานหวานแบบ มันจะหวานหวานแปลกๆอ่ะ
ไม่ใช่มันมันจะหวานตอนตอนกินไปแล้วอ่ะ หวานชุ่มคอตอนกินไปแล้วอืม
อ่ามันฝาดหวานๆนะมันทำให้ชุ่มคอ
อืม เอาเอาพ่อหน่อยให้กำลังใจลูกสาวหน่อยครับ
ขอพรหน่อยค่ะ
วัน วันนี้นะเดี๋ยวก่อนนะแป๊บนะพ่อเดี๋ยวรถแป๊บหนึ่ง
เออพ่อเดี๋ยวละ
โอ้ยสุดยอดเลยคันนี้อ่ะก็วันนี้นะ ขอให้เสียงมาตอนร้องแบบปังๆเลยสะกดฮักแพงทำได้อยู่แล้ว
อ
อืม
ื ม
สู้ๆ
ขอบคุณ
เป็น
อืม
ค่ะ
กำลังใจให้โอเคนะ
สาธุค่ะ
แล้ว
อืม
ใกล้แต่งตัวยังลูกใกล้แต่งตัวยัง
ค่ะ ยังเลยค่ะน่าจะต้องซ้อมโชว์ก่อนรอบหนึ่งค่ะ
อ๋อ อันดับแรกเลยอ่ะ ก็ยังไงเนาะพ่อก็จริง ๆเข้าใจนะ เพราะว่าตอนเวลาพ่อไปขึ้นพูดหรืออะไรเงี้ยก็ก็จะเก่งแล้วก็ประมาณเหมือนกัน เอ่อก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็พยายามเขาเรียกอะไรนะ เป็นตัวของตัวเองให้ให้ดีที่สุดอะเนาะอย่าเก่งเพราะถ้าเก่งแล้วเดี๋ยวมันเราเองก็จะเขาเรียกอะไรล่ะพอเราเก่งปุ๊บบรรยากาศมันก็จะไม่สนุกเนาะ
ค่ะ
เราดูคนหน้างานเราว่าเออคนที่มาดูเราอะมอบความสุขให้เขาเนาะส่งพลังให้เขาเยอะๆ
อืม อืม
รับรอง โอเคไหม
เดี๋ยววันนี้จะอ่าเต้นเต็มที่เลยค่ะเต้นกับพี่ๆแดนเซอร์เป็นสาวอินเดียค่ะ
ดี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 
อืม
อ่า ดีมากเอ้าน้องโซเฟียขึ้นได้ไหมลูก
โซเฟียอ่าโชว์โชว์รวมค่ะร้องด้วยกัน
อ๋อโชว์รวมใช่ไหมโอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูเป็นกำลังใจให้นะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จมันเดี๋ยวต้องเข้าไปดูเวทีสาวน้อยระเบิดโชว์อะเดี๋ยวแวะไปหา
อืม
ขอบคุณค่ะ
วันที่สิบวัน
นัดอยู่นัดอยู่
วันที่สิบเล่นอยู่ขอนแก่น วันที่สิบเล่นอยู่ขอนแก่นอำเภอเมือง
เนี่ยนั่งคุยกับวันนี้เพิ่งคุยกับสออยู่ว่าเดี๋ยวเวทีมันเสร็จแล้วอะเดี๋ยวต้องไปทำฉาก
อืม
แล้วก็เดี๋ยวต้องไปดูปรับนู่นปรับนี่ฮะเดี๋ยวนะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าไปทันไหมเล่นอยู่ขอนแก่นใช่ไหม
อืม ใช่อำเภอเมืองสองแก่นเลย
ก็ก็ต้องมีโชว์นี้อยู่เหมือนกันถูกไหม
แต่ไม่รู้ว่าโชว์จะยังไงเนาะยังไม่รู้
อ๋อยังไม่รู้ใช่ไหมครับ
ว่าโชว์นี้จะอยู่ ใช่ เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะมีโชว์ต่อไปหรือว่ามีแค่คืนนี้คืนเดียวต้องรอดูก่อน
แล้ว เราร้องแล้วเป็นไงบ้างอะชอบไหมเพลงนี้
ชอบค่ะมันจะออกแนวแบบว่าอ่ามีกลอนลำด้วยตอนเกริ่นผสมแล้วก็เป็นเพลงค่ะแล้วจังหวะเพลงอ่ะเขาจะเอามาปรับเป็นอ่าเหมือนอินเดียค่ะพ่อมันก็จะแบบว่าหลากหลาย
อ่า ใส่คว ราตะลงไปใช่ไหม
ใช่ค่ะแบบว่าน่าดูขึ้นมา
อืม
โอ้ดีดีดีเราเดี๋ยวรอดูอ๋อใช่ มันเป็น เอ่อ มันเป็นทำนองภารตะได้อยู่แล้ว โอเค มันเป็นของมันอยู่แล้ว
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม
ก็เต็มที่นะ
ขอบคุณค่ะ
เวลาเวลาร้องเพลง เวลาร้องเพลงให้นึกไปนะเนื้อได้อ่านเนื้อเพลงได้ได้ได้อะไรเรียบร้อยดีหมดแล้วใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะก่อนหน้านี้มีเวลาอ่ะ
หมายถึงเนื้อเพลงอะตีความมัน
ก่อนหน้านี้มีเวลาแกะเพลงสองวันค่ะแล้วก็ขึ้นซ้อมเลย
อ๋อ
อืม
พอซ้อมน่ะไปซ้อมคิดว่าไปได้ดีค่ะแต่ว่าพอมาถึงวันที่อ่ะจะโชว์จริงๆอ่ะเสียงมันไม่ได้ค่ะเพราะว่าเสียงหนูมันแหบ
โอเคแต่ก็ เสียงหาย
อืมพ่อหน่อยดูอะไรเนี่ยสวยไหมเนี่ย
อ่า
พ่อหน่อยดูอะไรสวยไหมเนี่ย
อะไรนะ
เนี่ยขาวๆนี่สวยไหม
อะไรเล็บเหรอ
ขาวๆเนี่ย
สวยสิ
เนี่ยโทรศัพท์เนี่ย
อ๋อโทรศัพท์อุ้ยเอ่อใช่นะพ่อแม่เอ็นดูเรามากเลยเนาะน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะหนูดีใจมากเลย
ดีใจไหมลูก
ดีใจที่สุดเลยค่ะ
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องไม่ทำให้พ่อให้แฟนๆเขาผิดหวังนะลูกนะ
โอเคค่ะ
อืม
อ๋อเดี๋ยวนะแป๊บนะลูก ไม่สามารถเลยนะ
โอ้ย
อ๋อที่สุดกับที่จอดรถตรงนี้
หลบกล้อง
อ๋อเนี่ยโอเค
อืม อืม
ก็
อ่ะ
เดี๋ยวนะก็นั่นแหละโอ้โหเขาเห็นไหมความเมตตาคน มันไม่ มันไม่ได้แบบเรียกอะไรนะ มันไม่ได้มีง่ายๆเนาะมันไม่ได้ว่าใครก็จะได้รับ เอ่อความเมตตาแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นฮักแพงก็ต้อง เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ จะทำอะไรก็ช่างให้คิดถึงวันเนี้ย วันที่ฮักแพงได้รับความรักจากพ่อพ่อแม่แม่เนาะในวันเนี้ยเอ่อก็ตั้งใจตั้งใจ เพราะว่าการที่เขาเอ็นดูและรักเราเนี่ยเขาก็อยากให้เราประสบความสำเร็จถูกไหมในในการในเส้นทางแบบนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำอะไรเพื่อตอบแทนก็ต้องฝึกเยอะๆตั้งใจ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่เวลาอยู่บนเวทีหรือพบปะกับพ่อแม่เอ่อที่เป็นแฟนคลับเราอ่ะ ก็ต้องเต็มที่ แต่ถ้าเรารู้สึกเราเหนื่อยเราเหนื่อยได้เนอะมนุษย์อ่ะเหนื่อยเมื่อไหร่ปุ๊บก็ต้องเขาเรียกอะไรล่ะ ถ้ายังไม่พร้อมถ้าเราเหนื่อยก็ต้องอยู่ตัวเองก่อนอย่าเพิ่งออกมาให้ ให้คนหรือว่าแฟนคลับเห็นอารมณ์เราที่มันอาจจะไม่เต็มที่อย่างนั้นน่ะมันก็จะทำให้เราเนี่ย เอ่ออะไรล่ะ เป็นที่เอ็นดูไปได้นานๆนะลูกโอเคไหม
ค่ะค่ะโอเคค่ะ
โอเค
ได้ยินพ่อใช่ไหม
ขอบคุณ ได้ยินได้ยิน
ได้ยินค่ะ
เออ นั่นแหละก็คือเสมอต้นเสมอปลายนะลูกนะโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพ่อไม่รบกวนแล้วค่ะ
แล้วเดี๋ยวไปหา
ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ
ครับขอบคุณครับ ครับ
โอเคครับสสสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่ออสฝากดูน้องด้วย
อ่าหนู
ได้ครับได้ครับ โอเคครับวางสายแล้วนะครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่ออสแกล้งแต่หนูค่ะ
<laughs> อ่านี่ก็เนาะพ่อหน่อยให้กำลังใจละ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวต้องดูกันเดี๋ยวให้น้องไปพักผ่อนก่อนละไม่ผ่านเยอะละเนาะ
โอเค
วันนี้พี่ออสสัญญากับ FC ว่าจะไม่ จะไม่แกล้ง
แกล้งหนูไม่ได้แล้ววันนี้หนูอัดคลิปเยอะไม่ได้เพราะว่า
พี่อุ๋งอิงมาพี่อุ๋งอิงมาละ พี่อุ๋งอิงมาละไอพี่อุ๋งอิงมองไม่เห็น
วันนี้หนูอันนี้เยอะไม่ได้เพราะว่า
อืม อืม
เสียงมันจะไม่มี
เออใช่ใช่อ่ะอ่ะแค่นี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ
โอเคค่ะ
สวัสดีครับ